ที่หกสิบ ในจวนมีคนป่วยหรือ อ๋อ หลายวันมานี้คุณชายกลับเย็นคงจะไม่รู้ คุณหนูถูกท่านโหวสั่งกักบริเวณขอรับ อืม ตอนแรกคุณหนูใหญ่ก็เอะอะโวยวายว่าตัวเองป่วย ท่านโหวคิดว่านางแกล้งป่วย เพราะอยากจะหนี ต่อมาพบว่านางป่วยจริงๆ เหมือนว่าจะป่วยเพราะลมหนาวก่อนหน้ายังไม่หายดีน่ะ หึ เพราะวันนั้นเหรอ ยังไม่หายดีหรือนี่ ข้าจะไปข้างนอกหน่อย เจ้ากลับไปก่อน จุดเตาต้มยาให้ด้วย ฮะ เออ คุณชายจะต้มยาให้ใครกันนะ เอ้ย อือหือ พรุ่งนี้ก็จะถึงวันสอบแล้ว เราจะต้องหนีออกไป เราป่วยมาหลายวันแบบนี้ ทหารเฝ้ายามข้างนอกคงจะลดลงไม่น้อยแล้วนะ มะไม่จริงนะ ซื้อขนาดนี้เหรอ เจอทหารยามเลยเหรอเนี่ย ฮะ คุณหนูใหญ่ ทำคนอื่นเจ็บแล้วคิดจะหนีหรือ เอ๊ะ เฮ้ย ท่านเองหรือ ตกใจแทบแย่แน่ นี่พี่ชาย ท่านเก่งด้านศิลปะการต่อสู้ และยังจิตใจดี ช่วยพาข้าออกไปหน่อยสินะ พรุ่งนี้ข้ามีการสอบสำคัญนะพี่นะ หึ ผู้หญิงเสือกระดาษคนนี้ ยามที่ต้องการใช้ประโยชน์จากเรา มักจะมาพูดดีด้วย ดื่มก่อนค่อยว่ากัน อืม เอ้ย ขมง่า ป่วยแล้วก็ต้องดื่มยาสิ นี่บวย อ่ะอ่ะข้าเอา งั้ม เหมือนว่าจะเผลอกัดนิ้วเขาเข้าแล้วสิ เออททำไงดี แก้ปัญหาความอับอายนี้ด้วยความเงียบเหรอ ช่วยด้วย จากการตัดสินของระบบในท่านที่เป็นตัวประกอบตัวร้ายได้ทำการทำร้ายพระเอกทั้งร่างกายและจิตใจได้อย่างสมบูรณ์แบบ ฮะ ดังนั้นโปรดพยายามต่อไป จงเริ่มทำร้ายร่างกายและจิตใจของพระเอกเป็นเวลาไม่น้อยกว่าสามนาทีเริ่ม